สบายดีพี่น้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีนำได้
มื้อนี้
มา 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 กินข้าวนำกันเด้อ
มื้อนี้หลานสิกินนำบ่
กินข้าวกับป่นปลาทู
เดี๋ยวนี้ลูก นี่แม่บีให้นี่ บีให้ลูกไง
มาเด้อ กินข้าวกับป่นปลาทูพี่น้อง นี่นี่ เอา
ป่นปลาทู แม่มอนป่นปลาทู ป่นแห้ง
ป่น
ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่าย เฮ็ดเองงุบๆ มิบๆ
มานาก็กินปลา มานาก็กินปลา
หมากน้อย หมาก แล้วก็หนึ่งนอ นอคาหนึ่งหมากอันนี้แหละ
กินปลาเนาะลูกเนาะ
กินนำกันเด้อ เอามา แซ่บ
เอาย่ำให้แม่เฒ่าเร็ว แม่เฒ่าย่ำมา
นั่นแหละ ป่นแห้ง ป่นบ่ได้ใส่น้ำ
คุณยายหมอน คนสวย
เห็นมันเห็นม่วงม่วงอยู่ตอนไปเมียนรถ
หนึ่งยอดข่ากับหมาก
บ้านข่อยยอดใหญ่นะ ไปยอดนั่นนี่นะ
ว่าเพียงกระวนอยู่นี่ล่ะ แต่จับหลานให้ยาย ให้ยามบ่กินกับขวดด้วยกันเด้
อันนี้เขาว่ายอดบางแดงมาจัก เก็บมาแต่ดงมาจัก
ยอดข่า
เอาไปเล่นในห้องก่อน ทางมันควรเอิ้นข่อยเด้อแม่เด้อ
งามเถอะเด้ ดาราน้อย
อาบน้ำแล้วแม่ อาบแล้วก็ซุปไปอีก
เอาลูก หมากเลย
พ่อ พ่อ เอาอัน
เอาหยัง
เอาลูกจะไปอยู่นำเจ้าเนี่ย บ่กินดอกกวน
บ่กิน คาย
คายกิน มา เออ เพิ่นอิ่มได้กิน
มา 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 บ่กินดอกพี่น้องเอ้ย ได้กวนได้หยอกยายของเขา เอาลูกมา
อยู่พ่อไป
ไป
หมากอันนั้นอันนี้ค่ะ
มันงอเงี้ยว มันงอเงี้ยวอ่ะ บ่เป็นหมาก บ่แม่นได้หมากสะลอย หมากงอเงี้ยว หมากเงี้ยว
หมากหยังพี่น้อง คนจักบอกเด้อ หมากงูเงี้ยว
หมากงูเงี้ยว
ป่นปลาทู กินแล้วพี่น้อง ข่อยกินข้าวอีกแล้ว
บ่ได้ใส่ปลาแดกนะ ใส่น้ำปลา
ใส่เห็ดแล้วกินแบบนี้มันแซ่บแล้ว
ก็ไปต้มน้ำปลาแดกใส่ แค่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ตำมันหอมใส่พร้อมกันเลย มีหมากเผ็ด กินป่นปลาทูโดนน่ะกินก็แซ่บ โดนมาก็กินป่นแซ่บเนาะ
แซ่บนะป่น
ป่นปลาทูแซ่บ
ข่าหั่นแหละ ข่ายอดน้อย
โตบ่ใหญ่นะ
ข่าอยู่เฮือนอีอ้นนะ
นอใหญ่
บักใหญ่ๆหนึ่งเฮือนมันน่ะ แม่นแหละ
แบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ พ่อแม่เขาพากินตะกี้ก็ได้ แซ่บ มีผักมีป่น
ปลาทูนี่แซ่บ กินขนมเค้กอันซื้อมาให้เบิดเลย
กินบ่
กิน กินแต่เค้กแล้วบ่ได้กินสีเหลืองมันนะ สีเหลืองน่ะพอกิน หนาทึ่งมันน่ะ ดมก่อน ลูกข่อยน่ะกินหยังกะดมเด้อพี่น้อง
สำอาง สำอาง
มีช่องหมามันเอาไป มันหาว่าให้ลูกข่อยไปทั่วทีป หมาขี้เรื้อน เด็กน้อยมันก็บ่เว้น ซุมนรกส่งมาเกิด มันจะแม่นมันนานตาย
ก็เพิ่นอยากได้แนวนั้น เพิ่นก็เว้าแนวนั้นแล้ว แต่ละมื้อก็เพิ่นต้องการแนวนั้น เพิ่นก็ได้แนวนั้นแหละลูกเอ้ย เข้าโตเพิ่นเบิดนั่นแหละ เพิ่นเว้าแนวนั้นแหละ อันนั้นแหละเพิ่นเว้าใส่เพิ่นเอง บ่แม่นเพิ่นเว้าใส่เฮาดอก เพิ่นเว้าใส่เพิ่นเอง
กับอีหยังก็ ตอนอีแม่มอนเราไปส่งนางคิงเนาะ เราถ่ายเอกสารน้องคิงอะนะ อีแม่เราก็บ่รู้อีหลี เราก็บ่ได้คิดว่า เออ บัตรประชาชนน้องคิงนี่แบบว่า ต้องเก็บอีหยังเมี้ยน แบบเราก็บ่ฮู้ เราผู้เฒ่าพี่น้อง บ่ฮู้ก็แต่ว่าบ่ผิด อันผู้มันฮู้อันนั้นน่ะ มันแคปเอาไปลงช่องมันน่ะนะพี่น้อง มันสารเลว
บ่ฮู้แล้ว ข้อยบ่ฮู้แล้วข้อย
มีการบอกว่าหมอนหารู้ไหมว่า เอกสารสำคัญเขาห้ามออกมา มันว่าได้ บัดเจ้าของผู้ดีบัดเอาไปโพสต์ต่ออีก
เอาออกเฮ็ดหยังล่ะ
บัดเอาออกเฮ็ดหยังซะ อีสัตว์ชั่ว ก็ชั่วได้อีอันนี้นะ เห็นช่องปลิวห้ารอบแล้วมึงก็ยังหน้าด้านเฮ็ดอยู่ แต่มึงสิเฮ็ดหาสแต็กเนี่ย เว้ามาแล้วขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้ามันเฮ็ดหาโคตรพ่อโคตรแม่ มันยังคือเบิ่งอันหนึ่งกันนะ ด่ามันแบบนี้แหละ แต่มันอยากจ้าเหยียบหน้าแม่มอนมันยังเว้าเห็นบ่
แม่ก็อยากถ่ายให้เบิ่งว่าเออคิงได้ใบเดินทางแล้ว ก็เลยอยากโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเหตุผลจิตใจแม่หมอนบ่คิดแบบนั้น บ่ได้คิดว่ามีคนสกปรกเอาไปเฮ็ดแบบนั้นอีกหั้นนะ
บัดเอาไปเผยออกไปอีก
ทั้งๆที่แม่หมอนบ่ฮู้เนาะแม่หมอนเฮ็ดออกไปแล้วตัวเองผู้ฮู้แล้วออกไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอาออกเฮ็ดหยังซะมึงเป็นคนดีอ่ะ
ยิ่งซัวกว่าแม่หมอนอีก
ก็ซัวเลยกับที่อยู่กูน่ะมึงออกไปหาแม่มึงบ่ แม่มึงตายบ่มึงเอาออกไป
เอาไปเผยแผ่เฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปเผยแพร่หยัง
คันว่ามันบ่ดีนะ
บ่ได้อนุญาตเด้อ มึงผิดกฎหมายเด้อ สิบอกให้ ถ้ากูสิให้ตำรวจตามมึง พวกมึงน่ะ ง่ายนิดเดียว แต่กูบ่เฮ็ด กูบ่อยากเสียเวลากับพวกมึง จำไว้ ถ้ากะโหลกเน่าๆ สู้ไว้นำ คิดเบิ่งนั่นหนึ่งก็ล่ะ
คนดีเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนั้นดอก
ที่กูไม่ยุ่งอะ คือกูไม่อยากไปเสียเวลา กูเสียดายเงิน กูต้องไปจ้างทนายสู้กับพวกมึงอะ บอกตรงๆ ซะ เงินกูหายาก บ่ได้รวยคือสูเนี่ย
แกล้งไปเพื่ออีหยังเนาะ ไปเฮ็ดอีหยังให้
เก่งๆ เว้าขึ้นนี่ให้นักส่งนักสืบมาเฮือนมาซานกู เออ เก่งนี่ขึ้น เฮ็ดคือว่าอันสูนี่อยู่เหนือกฎหมายนี่ สูเฮ็ดใส่กู ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อยากเว้าให้มันคืนแหน่ บ่ได้เป็นหยังดอก จริงๆ ก็บ่อยากใส่ใจ หากอยากเว้าให้มันคืนซื่อๆ นี่แหละ ถ้ามันเข้าใจความรู้สึก มันด่าพ่อด่าแม่ เขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่ มันสิเป็นอะไรบัด
เพิ่นด่าพ่อด่าแม่เพิ่นเอง เพิ่นบ่ได้ด่าข้อยดอก เพิ่นกายเหยียบหน้า เพิ่นกายเหยียบหน้าแม่เพิ่นเอง บ่ได้เหยียบหน้าข้อยดอก มันบ่ยิ้มเฉยเด้อพี่น้อง นั่นแหละเพิ่นด่าเพิ่นโตเพิ่นเอง บ่แม่นเพิ่นด่าแม่หมอนดอก แต่ละมื้อแต่ละมื้อคือเพิ่นด่าประจานตัวเอง
ถืกปิดแล้วถืกปิดอีกช่องนะ เอาหน่า กูออกไป เอาออกไปหลายๆ เด้อ แล้วก็ปิดอีก
แล้วเป็นจั่งใดผู้คนบ่ เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ฟ้องร้องขึ้นไปอยู่ช่องยูทูบเนาะ เพิ่นก็ฟ้องร้องขึ้นไป มันก็มีผู้บ่มักคือกัน ไผสิมักคนมาเว้าใส่ไททางบ้าน
ซุมหมา ถ้ามันคนดีมันจะหาเว้าพื้นคน
เขาอยู่ซื่อๆ ธรรมดา
หมาขี้เปื้อน หมาหัวเน่า หมาบ่มีคนเอา
และอันนั้นแหละเขาว่าด่าตัวเอง บ่ได้ด่าแม่หมอนดอก ด่าตัวเองพี่น้อง เพิ่นด่าเพิ่นเอง เพิ่นเหยียบหน้าแม่เพิ่นเอง
เอาออกมาก็เลี้ยงหัวนำ
นี่ลูกข่อยน้อยๆ มันก็เอาไปด่า ที่รู้เรื่องภาษายังไร้เดียงสาอยู่เลย แม่ใส่
นี่ไง
ล้างมือแล้วสิกินอีกบ่ ออกมาเบิ่งกล้องให้ยาย
เดี๋ยวแม่ล้างให้ กินแต่ข้าวก็เหลือ กินลูกกินใหญ่ไวๆเด้อ เรียนหนังสือเก่งๆ
แม่หมอนน่ะกินข้าวแซ่บนอนหลับ บ่ได้เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้คิดอิจฉาริษยา บ่ได้คิดอยากด่าผู้ใด บ่ได้เว้าใส่ผู้ใด คนที่ว่าให้หมู่น่ะคือสินอนบ่หลับแต่มื้อ คือสินึกว่าตายนะป่าสิเนาะ กูสิหาเรื่องหยังเนาะด่ามันมื้ออื่นนี่ กูสิเอาหยังเนาะมาเว้าให้มัน
บ่มีแล้ว เฮาแล้วก็เอาเก่ามาอีก เอาเก่ามาเว้ามาทวนคืนอีก
กูสิเว้าใส่อีม้อย กูสิเอาหยังเนาะ เว้าใส่อีม้อยอีดากเน่า
แต่ก็ที่เอาไปเนาะแม่
ม้อยมันกับม้อยคือกันแหละ
เอาอิ่มแล้วไปคุณแม่บัดนี้
ถ้ามันบ่ม้อยมันบ่คักเด้อพี่น้อง
ชมเชยเด้อ ชมเชยไชยชนะ แม่หมอนบ่ได้ว่าให้สั่งเอาที่สบายใจ
อิ่มแล้วยังแม่
อิ่มแล้ว
อิ่มก็พอมันสิยาว ถ้าเว้าแล้วมันสิไหลปัน อิ่มเอาแล้ว มันออกมาปันคอมพิวเตอร์นี่หัวนะ ถ้าสิเว้าใส่คนนะ ก็บ่ได้น้อยหน้าผู้ใดดอก บ่ได้น้อยหน้าพวกมันดอกพี่น้อง ทางนี้ก็คักคือกัน
เอาสำหรับคลิปค่ำคืนนี้เนาะแม่เนาะ ครับ เอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอนอะไรนะแม่
โดย โดย คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์
ตัดไปหลายๆเด้อ
คนใจสู้เด้อพี่น้อง สู้ๆ
ตัดไปหลาย คลิปก็อย่าตัดหน่อย
ครับผม โอเคครับ